May I help you? May I help you? May I help you? ให้หนูช่วยนะ May I help you? May I help you? May I help you? ให้หนูช่วยนะ
สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง ปตท พลังที่ยั่งยืน ความน่ารักและความสามารถของเจ้าหนูลิเกจิ๋วสุดแสบทำเอา commentator และพิธีกรของเรา ยิ้มกันแทบไม่หุบเลยแหละครับ วันนี้เราจะมาติดตามความน่ารักของหนูน้อยคนนี้กันต่อ กับโชว์สุดพิเศษครับ
สิบนิ้วน้อยๆขอวันทา หนูชื่อเอยาเด็กหญิง รักศิลปะไทยด้วยใจจริง ขอใช้เป็นสิ่งนำสื่อ หากมีหัวใจ เป็นไทยเหมือนกัน ขอเพียงให้ท่าน ปรบมือ น้องเอย่าเป็นเด็กหน้าสวย มีผู้ชายแอบรักคนหนึ่งชื่อว่าโนเกีย ป่านนี้ต้องมาแล้วสิ ทำไมไม่มาอีกนะ
แม่สาวสมัย ไฮเทค โอ้แม่ นางเอกเนื้ออ่อนเอวเธอช่างงามโอละชน หลงรักแม่หลอน แก้มใส พี่ไม่พูดจาเพ้อเจ้อ เพราะพี่หลงรักเธอหมดใจหมดใจ นั่ง
เดี๋ยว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 จะทำอะไรกันจะทำอะไรกันไม่ใช่ทำอะไรกัน จะมาจุ๊บจุ๊บกันกลางรายการไม่ได้นะฮะโนเกีย
ไม่ทันแล้วจุ๊บไปแล้ว
มา
เบรกช้า
ไม่ทันแล้วเหรอไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนะโอ้ตายแล้วนี่แม่พ่อแม่เขามาเนี่ยไปจุ๊บแก้มเขาได้ยังไงอ่ะ
ไม่ทันแล้วไงครับ
เออ เอออ่าไม่ทันอย่างนี้เราก็ต้องรับผิดชอบเขานะ
น่า
ไม่เป็นไรหนูรับผิดชอบเอง
อ่า
อ้าวแล้วกัน เป็นนางเอกต้องเล่นตัวนิดนึงสิครับน้องเอย่า
เดี๋ยวนางเอกคนนี้ คุ้นๆเหมือนเคยมาในรายการเราครั้งหนึ่งแล้ว
คุณใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมที่มาร้องกอลิเก
ว่าหนูอ่ะทำตังพี่แจ็คหาย
นั่นไง
นี่ไง
น้องเอย่านางเอกลิเกตัวน้อยที่เคยมาโชว์ความสามารถในรายการของเราพร้อมกับโชว์มายากลเสกแบงค์ที่ทำให้พี่แจ็คจำได้แม่นเชียวละครับ
เอาแบงค์ยี่สิบเสกเข้าไปแล้วเอาแบงค์ร้อยคืนมา
ใช่วันนั้นแหละพอออกมาเสร็จปั๊บแบงค์ร้อยหายไปกลายเป็นแบงค์พันพี่ยังจำได้แจ็ค
ไม่ได้มา
แหม พี่เจี๊ยบครับวันนั้นพี่ไม่อยู่ครับนี่ไงครับภาพยืนยันอย่าเนียนสิครับพี่
วันนั้นแต่งชุดลิเกมาโชว์มายากลแต่วันนี้มาในนามของนางเอกผิวออร่าน้องเอย่าพัสวรันนะนี่ปรบมือให้น้องเอย่าหน่อย เพิ่งเจอกันด้วยใช่ไหม
อันนี้ครั้งแรกค่ะเพิ่งเจอกัน แถมฟันรอด้วยอีฟัน ไงฟันห่าง
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่หรอ
สรุปว่าเป็นทั้งคู่ไหม
แล้วกันเมื่อกี้ยังรักกันอยู่ดีๆไงมาเปิดศึกฟันน้ำนมกันสังงั้นล่ะครับไม่ไหวแล้วครับปล่อยไว้แบบนี้ถ้าจะไม่รอดแต่ยังไงซะก็ต้องขอชื่นชมในความสามารถของน้องทั้งสองคน
โอเค เอาล่ะขอเสียงปรบมือกับทั้งสองคนด้วยครับ
Commentator ค่ะ
ครับ
คอมเมนต์โชว์นี้หน่อยค่ะ
โอ้โหโชว์นี้อย่างที่บอกครับว่าเด็กอายุแค่ห้าขวบน้องโนเกียแล้วก็มีการร้องลิเกซึ่งร้องยากนะฮะมีการเอื้อนมีการจำกรอนมีการใช้ลูกคอทุกอย่างแล้วที่บอกว่าในอนาคตไม่แน่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆอาจจะเป็นลิเกเงินล้านอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับผมอ่าเก่งแบบนี้ให้คะแนนตามเสียงร้องที่ไพเราะไปเลยดีกว่าครับผม
จิ๊บชอบตรงที่ลีลาการโต้ตอบ
ครับ
คือเขามีความเป็นธรรมชาติมุกบางอย่างที่เขาเล่นคำบางอย่างที่เขาฝึกการใช้หรือใดๆก็ตามมันทำให้มีเสน่ห์มากๆแล้วก็ชอบมากๆที่ได้เห็นวันนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับเจี๊ยบเองนะครับก็ดูลิเกมาเยอะนะฮะยังไม่เคยเห็นลิเกที่อายุน้อยขนาดนี้แล้วเล่นได้ชัดขนาดนี้ต้องบอกว่าเล่นชัดจริงๆนะฮะชัดในที่นี้ก็คือทั้งเสียงร้องทั้งกลอนทั้งคำพูดนะฮะแต่ละอย่างเขาชัดเจนมากๆเขามีมาตรการเป็นศิลปินลิเกอย่างเต็มตัวผมชอบเขานะแล้วผมจะติดตามแล้วผมจะเป็นแฟนเขาตลอดไปนะครับน้องโนเกียนะครับชอบครับ
เอาล่ะทั้งหนุ่มและสาวอนาคตไกลนะฮะลิเกอนาคตไกลของเราตรงนี้จะได้กี่คะแนนพี่ๆให้คะแนนเลยฮะ
ได้รับคำชมจากพี่ๆ commentator กันไปเยอะทีเดียวสำหรับน้องโนเกียสุดยอดลิเกจิ๋วของเราแต่ผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นต้องไปลุ้นพร้อมๆกัน หลังจบโชว์สุดท้ายครับสำหรับเด็กเก่งและมีน้ำใจแบบนี้ บริษัท King Power จำกัด ขอมอบถ้วยรางวัล May I Help You ให้กลับไปเป็นที่ระลึก พร้อมด้วยตุ๊กตาพิกจิจากปตทมอบให้ นอกจากนี้ทางรายการยังมีนมไทยเดนมาร์กคิดดี นมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง สนับสนุนนมสดให้น้องๆได้ดื่มในสตู และมอบให้กลับไปดื่มที่บ้านกันอีกด้วยนะครับ
วันนี้น้องโนเกียมาช่วยเหลือพี่จิ๋วครับ พี่จิ๋วน่าสงสารมากครับ
แม่ที่แท้น้องโนเกียเลือกที่จะช่วยเหลือพี่จิ๋วที่มาขอสนับสนุนจากเย็บผ้านั่นเองครับ ส่วนโชว์ต่อไปบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล ห้ามพลาดเด็ดขาด น้องเขาจะมาโชว์อะไร และเลือกช่วยเหลือใคร ไปพบกับโชว์ที่สองกันเลยครับ
โชว์อะไรฮะวันนี้
วันนี้จะมาสอนเดาะบอลครับ
เดี๋ยว
สอน
สอนไม่ได้โชว์ไม่ได้เล่น ใช้คำว่าสอนเลยเหรอ
เฮ้ย
คุณเป็นคุณครูเหรอฮะเนี่ย
เออ
เป็นอาจารย์จิ๋วครับ
เฮ้ยแน่ใจนะครับน้องแทนแทนฉายานี้นี่ตั้งขึ้นเองหรือเปล่าครับ
อยู่ดีจะมาตั้งตัวเป็นอาจารย์ไม่ได้
นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่มีอะไรการันตีเรา
ถูก
ให้เรารู้ว่าคุณแบบว่ามีความสามารถขนาดไหนคุณได้รับรางวัลอะไรมาบ้างฮะ
ใช่
เอ่อเคยไปเดาะบอลรายการไมโลครับได้สูงสุด แปดพัน ครั้งครับ
แปดพัน ครั้งในเวลา
วันหนึ่ง
แปดวัน
สี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาทีแปดพันครั้งอุ๊ยอาจารย์
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะสถิติ
เก่งมากเลยอะ
สถิติโลกที่เขามีเนี่ยคือผู้หญิงเดาะบอลห้าสิบนาทีได้ สี่พัน ครั้ง
ใช่
นี่เรา advance กว่าสถิติโลกอีกนะ
สี่สิบนาที แปดพัน ครั้ง
ทำมากกว่าเขาอีกเออทำได้ไง
ทำได้ยังไง
มีเทคนิคอยู่สองข้อหลักครับหนึ่งซ้อมทุกวันครับสองทำเป็นเซตครับ
ซ้อมทุกวันทำเป็นเซต
ทำเป็นเซต
ทำเป็นเซตคือ
เซตละหนึ่งร้อยครับเพิ่มไปเรื่อยๆจำนวนเพิ่มไปเรื่อยๆ
เหมือนเวลาเราเล่น weight ไงเป็นเซตไงหนึ่งร้อยครั้งถือว่าเป็น
เป็นหนึ่งเซตพอทำได้หนึ่งเซตก็เริ่มฝึกเป็นสองเซต
ถูกต้อง
สามเซตสี่เซตพี่พูดถูกไหมฮะ
หกเซตเจ็ดเซตแปดเซตเก้าเซตหนึ่งร้อย
จนได้เป็นแบบว่า แปดพัน ครั้ง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาโชว์ศักยภาพในการเป็นครูสอนเดาะบอล
เย่
จากที่น้องแทนแทนบอกกับทุกคนว่าเป็นอาจารย์จิ๋วและจะมาสอนเดาะบอลแต่ไม่มีใครเชื่อนั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์พร้อมๆกันครับว่าน้องพูดจริงและทำได้จริงนมไทยเดนมาร์กฉลาดเลือกเลือกคอนเซปต์
สวัสดีครับ ผมแทนแทนเด็กบอลวันนี้ผมจะมาสอนเดาะบอลครับ ขั้นแรกให้กระโดดบนแทมโพลีนก่อนนะครับ
สิ่งแรกที่น้องแทนแทนบอกว่าสำคัญมากก็คือการ warm up ด้วยการกระโดดครับ warm up แล้วเลือกลูกฟุตบอลได้แล้ว ก็เริ่มเดาะใน step ง่ายๆกันก่อนครับ เริ่มจากแบบนี้
การเดาะบอลหลังเท้าเบื้องต้น ขั้นแรกให้เดาะหนึ่งและจับก่อน การวางเท้าให้ วาง สี่สิบห้า องศาแบบนี้ และต้องเกร็งข้อเท้านะครับ เท้าหลักที่ยืนต้องขยับนะครับ แบบนี้นะครับ พอเดาะหนึ่งจับได้แล้วให้เปลี่ยนเป็นสองจับนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราเดาะสองจับได้แล้วให้เราเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ จนถึงสิบจับครับ พอเราถึงสิบจับแล้วให้เดาะไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องจับครับ ต่อไปเราลองมาฝึกเดาะไขว้กันนะครับ การวางเท้า ให้ โดนตรงนี้นะครับ และบอลต้องโดนตรงนี้ บอลมันจะหมุนไปแบบนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ดูอีกรอบนะครับ
เดินไปด้านข้างได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้โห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 
ยังไม่มีคนตามไปดูต้องดูตรงนี้
โอ้โห เดินเป็นวงกลมก็ได้
เก่งมากครับ
พอเดาะได้แล้วให้เราฝึกทุกวันนะครับ และต้องทำเป็นเซตด้วยนะครับ
อาชีพมากเลย
ไม่ธรรมดาจริง
ซ้อมมากี่ปีแล้วคะถึงได้เก่งขนาดนี้
สามปีครับ
สามปีได้ขนาดนี้
แทนแทนมีความสามารถ professional แต่อยากได้อะไรที่มัน challenge ตื่นเต้นดูแล้วหวาดเสียวอย่างเงี้ย
แหม พี่จิ๊บท้าทายมาสักขนาดนี้ น้องแทนแทนจะว่ายังไงล่ะครับ
โชว์นี้ผมไม่เคยไปโชว์ที่ไหนมาก่อน และโชว์นี้ผมมีภารกิจบางอย่าง ในโชว์นี้ไปดูกันเลย
โชว์ความสามารถขนาดนี้เก่งกาจขนาดนี้เป็นถึงครูสอนเดาะบอลแบบนี้
ครับ
พี่ๆฮะเป็นยังไงบ้างฮะน้องคนนี้
พี่เจี๊ยบเป็นไง
ผมเห็นเลยว่าแววการเป็นมืออาชีพของเขาสูงมากๆ
ครับ
ความพยายาม basic บอลนะครับแล้วก็ความสามารถนะครับผมว่าต่อไปนะฮะทีมชาติไทยจะต้องมีเขาเนี่ยเป็นห้องเครื่อง ตัวสำคัญของทีมชาติไทยแน่นอน
ถึงพี่จิ๊บพี่จิ๊บเห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของน้องแทนคือเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนทำได้แต่ว่ามันอยู่ที่การฝึกฝนและวินัยของตัวเองที่แทนมีเขาบอกว่าคนที่สามารถที่จะเป็นครูหรือคนที่สามารถแชร์ความรู้บางอย่างให้กับคนอื่นได้คือคนที่ต้องมั่นใจแล้วว่าฉันผ่านการเรียนรู้มาระดับหนึ่งและฉันมุ่งมั่นกับมันจริงๆและรู้แล้วว่าอันเนี้ย เป็นแบบไหน
ครับ
จนกว่าจะแชร์ได้แล้ววันนี้แทนมาเป็นคุณครูได้นั่นหมายถึงว่าประสบการณ์และสิ่งที่เราสะสมสิ่งที่เราเรียนรู้มันเยอะมากพี่จิ๊บชอบถึงความมุ่งมั่นของหนูค่ะ
ครับผม พี่แจ็คมองถึงความใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กับกิจกรรมการเล่นฟุตบอลเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยฟุตบอลในบ้านเราค่อนข้าง fever
fever
นี่ แล้วอย่างหนึ่งสโมสรไทยตอนนี้ฟุตบอลไทยลีกหรือลีกของบ้านเราเนี่ยกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงเพราะนั้นแล้วการที่ มีกีฬาฟุตบอลเนี่ยมีฝีมือไว้ในตัวอนาคตไม่แน่อาจจะมีสโมสรในไทยเนี่ยดึงไป ดึงไป ไปอยู่ในสโมสรแล้วรับเงินเดือนเดือนเป็นแสนก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมยินดีด้วยส่วนคะแนนนี้จัดให้เต็มข้อครับผม
บอกเลยว่า อนาคตของน้องแทนแทนข้างหน้าสดใสแน่นอน
ครับผม
แต่ วันนี้ของน้องแทนแทนจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับพี่ๆลงคะแนนได้เลยฮะ
ได้เลย
เชิญค่ะ
ได้รับคำชมจากพี่ๆ commentator ไปเยอะทีเดียวแต่จะเรียกคะแนนไปได้เท่าไหร่นั้นต้องรอลุ้นพร้อมๆกันครับ สำหรับเด็กเก่งและมีน้ำใจแบบนี้บริษัท King Power จำกัดขอมอบถ้วยรางวัล May I Help You ให้กลับไปเป็นที่ระลึกพร้อมด้วยตุ๊กตาพิโกจิจากปตทมอบให้นอกจากนี้ทางรายการยังมีนมไทยเดนมาร์คคิกดีนมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผงสนับสนุนนมสดให้น้องๆได้ดื่มในสตูและมอบให้กลับไปดื่มที่บ้านกันอีกด้วยนะครับ
วันนี้ผมจะมาเลือกช่วยเหลือลุงจิ๋วครับเพราะว่าลุงจิ๋วเขาได้สร้างคุณความดีให้แก่ประเทศไทยเราในวงการมวยไทยครับ
เอาละสิครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสองโชว์คือน้องโนเกียลิเกจิ๋วและน้องแทนแทนที่มาสอนเดาะบอลซึ่งทั้งคู่เลือกช่วยเหลือพี่จิ๋วที่มาขอการสนับสนุนจากเย็บผ้าส่วนน้องชิวก็ยังต้องรอลุ้นกันต่อครับว่าจะมีน้องคนไหนเลือกให้ความช่วยเหลือ สีวูเทคสีสัน สวยไม่สิ้นสุด ดับเบิลยู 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 ดอท click for clever ดอท คอม อ้าว นี่มันเชฟเรียวและน้องอ้วน เชฟแห่งแดนปลาแดกนี่ครับ แล้วนั่นไปอดหลับอดนอนจากไหนกันมาล่ะครับเนี่ย หรือว่ามัวแต่เตรียมวัตถุดิบสำหรับวันนี้ แต่แหม พี่วัวแดงเอาอกเอาใจสักขนาดนี้ อยากชิมของอร่อยจากฝีมือน้องเขาแล้วสิครับ ว่าแล้วก็หิวหิว เอาเป็นว่าไปเตรียมตัวชิมเมนูเด็ดสุดแซ่บจากสองหนุ่มนี้กันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ เมนูต้อนรับปิดเทอมผมเชฟแห่งแดนประแดกวันนี้ขอเสนอก้อยกระป๋อมวัตถุดิบหลักคือ กระป๋อมครับ เครื่องปรุงมะม่วงครับพริกขั่วครับข้าวคั่วครับหอมเปรย์ครับหอมบัวครับเครื่องปรุงพร้อมแล้วปิ้งกระป๋อมเลยครับปิ้งเลยครับ ปิ้งสวยๆนะครับไม่ต้องปรุงครับไม่ต้องใส่เกลือครับ ปิ้งเลยครับ พอกระป๋อมสุกแล้วก็นำมาสับเลยนะครับสับเลยครับ สับเสร็จแล้วก็นำไปตำนะครับ ตำเลยครับ ตำแรงๆเลยครับ ตำเสร็จแล้วก็ตักออกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำเครื่องปรุงปรุงเลยนะครับ ข้าวคั่วใส่หมดเลยนะครับพริกใส่หมดเลยนะครับ มะม่วงครับ แสมปลาครับ หอม หอม คลุกเสร็จแล้ว ต้องขยำอีกทีนะครับขยำเลยครับ คลุกเสร็จแล้วก็นำใส่จานเลยนะครับใส่จานเลยครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ น้องอ้วนก็อยากกินนะครับ กินแล้วครับน้องอ้วน อร่อยไหมครับน้องอ้วน อร่อยเลยสิครับอ้วนจะทำอะไรเลยรอดอย่างเดียว สุดท้ายนี้ อยากเจอเมนูใหม่ๆเลยจากเทปนี้ด้วยนะครับ สนับสนุนผมด้วยนะครับ ด้วย
นะ และนั่นก็คือเชฟแดนประแดกนะฮะเป็นคลิปที่มีการเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ดูกัน
แชร์กันเยอะมากในช่วงนี้นะครับและน้องๆทั้งสองคนอยู่กับเราที่นี่แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆด้วยครับ
May I help you? May I help you? May I help you? ให้หนูช่วยนะ May I help you? May I help you? May I help you? ให้หนูช่วยนะ
โอ้โห
ตัวจริงปะเนี่ย
แหมใส่สูทผูกไทกันมาแบบนี้แปลกหูแปลกตาดูไม่คุ้นเลยนะครับ
สวัสดีครับผมเลี้ยวเชฟแห่งแดนประแดกครับ
สวัสดีครับผมน้องอ้วนนักชิมครับ
นอกจากหนูเป็นนักชิมหนูยังเป็นเบาหวานเป็นความดันด้วยใช่ไหมลูก
เฮ้ยเป็นนักชิมกับเป็นเบาหวานมันคนละเป็นกันครับพี่เจี๊ยบ
ขำแบบไม่ตั้งใจขำ
อันนี้พี่ถามก่อน
ตลกมากเลยขำแห่ๆแล้วจบเลย
พี่ถามก่อนเริ่มต้นจากอะไรทำไมถึงเรามาอยู่ในในโซเชียลได้
อันไหนครับเริ่มต้นจากพี่พงษ์ครับ
พี่พงษ์
ครับ
พี่พงษ์คือ
เป็นพี่ของผมครับ
เป็นพี่ชายแท้ๆของเรา
แต่ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆครับ
อ่า
เป็นพี่ข้างบ้านเฉยๆครับ
อ่าเขาเห็นอะไรในตัวเรา
ผมเห็นช่วงผมไปหากระป๋องผู้มือครับ มันเลยสนใจว่า
พูดไทยดีกว่าครับพูดไทยดีกว่า
ครับผมมันเพลินเวลาเล่าเพลินๆแล้วจะไปจะไปที่บ้านตลอด
เป็นอีสานดีกว่า
ครับผมงงเมื่อไหร่
ครับผม
โตก็เอาที่ถนัดนะนะพูดไทยแล้วมันแคดแดดกับพูดอีสานไปโหลด
ครับพออีสาน
เออว่าอีสานไป
ผมหากระป๋องคู่มือไอ้พวกเลยสนใจในตัวซุ้มผมสองคนครับเพราะว่าซุ้มผมเมื่อไรไปติดเกมก็จังเด็กหน่อยซุ้มมือครับ
ให้น้องณัชชาแปลภาษาอีสานเป็นภาษาอังกฤษ
อ้าวแล้วกันทำไมพี่นุ้ยโยนมาที่หนูแบบนี้ล่ะคะภาษาอีสานหนูไม่ค่อยถนัดขอไปดีกว่าค่ะ
และทำอาหารอร่อยจริงไหม
ก็แรกๆก็ไม่อร่อยครับ
อ้าว
ก็ทำมาเรื่อยๆก็อร่อยครับ
ใครเป็นคนบอกว่าอร่อย
เห็นยายทำก็ทำเองครับ
เมนูอะไรที่คิดว่าทำอร่อยที่สุด
แล้วแต่คนมากเลยครับ
แล้วแต่คนชอบ
ครับ
พรุ่งนี้กลับมาดูครับว่าเมนูสุดแซ่บที่เชฟเตรียมมาจะเป็นอะไรห้ามพลาดเด็ดขาด และสำหรับน้องๆที่อยากจะโชว์ความสามารถหรือผู้ที่ต้องการจะขอให้พวกเขาช่วยหน่อยนะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook Fanpage หรือ ไอ จี รายการ May I Help You ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
จะมาทำโชว์ในรายการของเราเมนูอะไรฮะ
เมนูแกงเห็ดเพาะใส่ไข่มดแดงและแมงแคง
มา
ดิเอาชับเอาชับนี่เอาละครับนี่ครับต้องได้รับทำการฝึกฝน